เป็นคนจีนกับคนพม่า
ฮะ
ไม่มีคนไทยอยู่เลย
โอ้โฮ
อ่าและอาชีพตัดผมอะไรอย่างเงี้ยอาชีพบริการแบบนี้มันคืออาชีพสงวนสำหรับคนไทย
ฮะ
อ่าแล้วตอนนี้คือเปิดกลางกรุงแบบนี้ก็คือเหมือนกับก็ไม่ได้กลัว จนสุดท้ายพอมีคนแจ้งไปเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเออมันก็จริงด้วยแฮะอยู่แถวพระรามเก้า
ครับ
อ้าวพระรามเก้าแถวนี้คนจีนเยอะอยู่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าไปเจอแล้วจริงๆก็เป็นร้านตัดผมที่ข้างในทำดีเลยนะเพียงแต่ทำไมไม่มีคนไทยให้บริการเลยนะครับทีนี้เนี่ย เท่าที่ประมวลดูแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เน้นรับลูกค้าคนไทยหรอก
ครับ
เขาเน้นรับลูกค้าคนจีน
อืม
ที่มาเที่ยวเพราะชื่อป้งชื่อป้ายก็เป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าคนจีนเขาก็คือก็คงบอกกันปากต่อปากก็รู้ว่าอาจถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองไทยมาแถวพระรามเก้าอยากจะมาตัดผม
อืม
ก็มาร้านนี้ได้นะครับทีนี้เนี่ยทางตำรวจที่เปิดปฏิบัติการนี้ใช้ชื่อปฏิบัติการน่ารักด้วยสวัสดีวันตรุษจีนหกแปดแน่ เมื่อวานเขาไปไงก็คือวันไหว้ใช่ไหม
ครับ
สวัสดีวันตรุษจีนหกแปดเข้าไปตรวจค้นนะครับก็เจอทั้งพนักงานเจอทั้งลูกค้าที่กำลังตัด พนักงานที่ตัดอยู่เนี่ยเป็นคนจีนจะหยุดตัดก็ไม่ได้ เดี๋ยวทรงมันไม่เดี๋ยวมันเสียทรงไง ก็ต้องตัดต้องเล็มให้ครบก่อน
อา
นะครับส่วนสระก็ต้องสระต่อไป
ครับ
จะหยุดหยุดสระตอนนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน
<chuckles>
ก็งานบริการนะเนาะปรากฏว่าจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกคนนะฮะเป็นคนจีนสองคนเป็นคนเมียนมาสี่คนนะครับเห็นปะไม่มีคนไทยเลย
อืม
ซึ่งปฏิบัติการสวัสดีวันตรุษจีนเมื่อวานนี้เนี่ย เนื่องมาจากว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีมาตรการแก้ไขปัญหาต่างชาติหรือต่างด้าวทำผิดกฎหมายบ้านเราผิดกฎหมายมันมีหลายลักษณะ
อืม
เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งก่ออาชญากรรมหรือแม้กระทั่งเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ตัดผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย
ครับ คือประกอบอาชีพที่ไม่ได้เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย แต่มันดัน
ผิดกฎหมายเพราะไม่ได้เปิดให้ต่างชาติทำ
ผิด <chuckles> ครับ
นะครับถ้าต่างชาติจะทำ มีลักษณะของอาชีพบางอย่าง
อืม
ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทย
ครับ
แต่อนุโลมให้ต่างชาติทำได้ต่อเมื่อมีนายจ้างเป็นคนไทยแต่อันเนี้ยอาชีพตัดผมเนี่ยไม่มีข้ออนุโลมใดๆทั้งสิ้นเป็นอาชีพที่คนทำเจ้าของร้านช่างสระช่างเซ็ตช่างตัด
อืม
ต้องเป็นคนไทยเท่านั้น
เฉพาะเลย
เออ